สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับมื้อนี้ไข่เจียวแมงจีซอนครับ อันนี้สำหรับคนที่มักไข่เจียวหมูสับนะครับต้องมาลองเมนูนี้ครับ สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับมื้อนี้ไข่เจียวแมงจีซอนครับจีซอนช่วงนี้กำลังออกเครื่องแต่จีซอนก็เฮ็ดงานดีครับได้หลายเดี๋ยวพา พาไปเบิ่งในตู้เย็นเดี๋ยวไปไต่มาครับ ก็ไต่มาแล้วก็ใส่ถุงไว้จังซี่ครับเสียบไว้ครับสนใจก็สั่งซื้อได้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับโลนึง เต็มตู้เย็นครับนี่ ก่อนอื่นมาเบิ่งนะครับจีซอนที่เฮาได้มาก่อนอื่นเรามาแกะปีกก่อน หลังจาก เฮาแกะได้เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ ไข่ครับสองหน่วย พริกสดครับ ซอส ฝาซอสฝาเขียวครับ อันนี้ที่เด็ดครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายขันบ่ใส่โยนใส่ไฟกินเลยครับผงชูรสครับ เละครับ บ่เป็นหยังครับ ทอดแล้วทีก็ได้เป็นส่วนนะเป็นส่วนมันสุกดี ทีนี้เราก็ให้มันกรอบ เอาละสีสันเฮาก็ได้แล้วครับ ให้มันกรอบไปก่อนครับ ฮะได้ที่ปิดแก๊สครับ หลังจากที่ นี่แล้วโอ้ย มาซิมครับนี่ครับไอ้นี่แจ่ว แจ่วพริกป่นพริกป่นกับเอ่อซอส ฝาเขียว ข้าวเหนียว นี่ครับหน้าตา ซิมไปก่อนครับ อันนี้ซิมเปรี้ยวๆก่อนเนาะ อืม ความมันของจีซอนที่มันไข่ จองนุ่มๆมันกินจีซอน อันนี้สำหรับคนที่มักไข่เจียวหมูสับนะครับ ต้องมาลองเมนูนี้ครับ ที่นี่สำหรับคนมักเผ็ดครับ ต้องกินกับบักพริกน้ำ นี่พริกที่ทอดลงมา พริกทอดพริกดิบทอดสีหอม มันสีหอม แล้วคนกับมักไปเอาไปขัว พริก ตัวพริกทอดนี่สีหอมแบบ กับข้าวเหนียวนี่ นี่ความกรอบของไข่ เราจะบานมาซิมกับ ซอสพริกแห้ง อืมเนื้อเขา งำเมนูเกี๊ยวซ้อน เนื่องจากมันมีหลายครับเดี๋ยวมือหลังสิไม่เห็น กะเพราครับผัดกะเพราให้เบิ้ง ครับ นี่นี่พอครับ นี่ครับ ตอนเที่ยงๆมันก็กระเจ้าเลยครับ เจ้ามือกระเจ้ามือครับ กระกล้าซัดมือครับ แล้วจะข้าวเหนียวก็ลอง มัน <coughs> จีซ่อนหลังจากที่เข้ามาแล้วมันก็สิกรอบขึ้นอีกครับ ช่วงนี้ก็ร่างออกหลายครับผมเมื่อมันตก มันว่ากับ ผมผู้ใดอยาก ไปไต่มาไว้แต่กินครับได้มือละสิบโลเลยครับโลละร้อยห้าสิบบาท สิบโลกับพันหาบนเด้อ เออ มือเดียวขึ้นทุนแล้วครับ มันเป็นเครื่องมือหากิน คันเฮาบ่มีเฮาก็ หากินบ่ได้ก็คือยัง สิเป็นช่างนะครับบ่มี บ่มีค้อนบ่มีสว่านก็เป็นช่างบ่ได้ครับ คันเป็นช่างปูนบ่มีเจียงบ่มี เฮาสาบก็เป็นช่างปูนบ่ได้ครับ เครื่องมือสำคัญครับในการทำมาหากิน คือยังเฮาสิอยากสิหยิบผ้าครับบ่มีจักรก็หยิบผ้าบ่ได้ก็ต้องไปซื้อจักรมาเครื่องมือก็ซื้อเพราะนี่คือเครื่องมือ นี่คือกันครับ อยากไต่แมงจีซอนบ่มีเครื่อง ก็ต้องไปซื้อครับคันบ่มีหม้องซื้อมาซื้ออยู่นี่ครับซื้อเบื้องข้างล่างครับ ดูแลให้ตลอดครับ มีปัญหาหยังเอามา เซอร์วิสให้ครับ โอ้สำหรับมื้อนี้ ก็หลาย ครับ